นายนพพร หนูเพชร นายอำเภอสะบ้าย้อย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ตำรวจ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ นายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่เพื่อติดตามความพร้อม และมาตรการในการตรวจคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกในพื้นที่รอยต่ออย่างเข้มงวด เพื่อสกัดกั้นและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมมอบสิ่งของเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้มีกำลังใจสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ด่านตรวจบ้านมุนี ตำบลจะแหน และด่านตรวจกะเชะ ตำบลบ้านโหนด อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา
ดังนั้นมาตรการวันนี้ ซึ่งเป็นด่านรอยต่อนั้นก็ตรงเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน เขตสามจังหวัดที่ติดกับเรานั้นเนี่ย ในการเดินทางที่จะผ่านเข้ามาในจังหวัดสงขลานั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ย ได้กลับไปดูว่าท่านมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหน ที่สำคัญคือท่านได้ผ่านการรับวัคซีนมาแล้วหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องแรก ถ้าถ้าท่านเข้ามาแล้วเนี่ย โดยที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยเราก็อาจจะต้องไม่ให้ความสะดวกในการเดินทางเนื่องจากว่าเราเป็นห่วงเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อ ซึ่งจะมาสู่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับงั้นมาตรการที่ด่าน จุดนี้จะต้องตรวจสอบก็คือเรื่องของการตรวจสอบผู้ที่เดินทาง เข้าในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนหรือทุกภาคส่วนนะครับที่จะเข้ามา ว่าได้มีการรับวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็มหรือสองเข็มหรือสามเข็มหรืออย่างน้อยมีการตรวจ การ หาเชื้อและไม่พบเชื้อในในเครื่องมือตรวจที่เรียกว่า เอ ที เค นะอันนี้เราก็มีหลายมาตรการแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถตอบคำถามแล้วก็มีเหตุมีผลในการที่จะมีข้อยกเว้นในบางเรื่องได้